เด้พี่น้อง ได้แมงมันสามสี่ตัวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิเฮ็ดอันปิ้งปลาเนาะพี่น้อง เสิร์ฟหม้อง ปลาถือหม้องพี่น้องเอ้ยนะหลายเด้อ สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทย และก็ต่างประเทศ มื้อนี้สาวคำก็มาให้มาหน้าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ว่าหวานละลงเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก่อนสิลงเกี่ยวข้าวกะ สาวคำก็สิไปตักน้ำกินไว้ก่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะ เกี่ยวข้าวก็บ่ได้หลายเฮ้อดอกพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวสองเฮ้อเนาะพี่น้อง เพราะว่าสุกกะยังบ่ทันหลายหั้นนะว่าแล้วกะ มื้อนี้ก็แดดได้พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้เสือหม้อเต็มเลยพี่น้อง มีแต่ควันมีแต่อันนั้น ฝนก็คือระยะละเนาะพี่น้อง คือว่ามีแต่แดดหั้นนะ กะ ข้าวกะสุกบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย เกี่ยวอีสองเฮ้อแล้วกะตอนแรกก็คือสิได้มัด มัดหนหั้นนะ บ่อน บ่อนตั้งน้ำกะ ไกลเติบพี่น้องเอ้ย บ่อนแคมห้วยพุ่นละ แดดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวแถวนี้ก็ จะน้อยก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยหั่นน่ะ เริ่มเหลืองหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดสร้างแล้วพี่น้องเอ้ย เดน้ำสร้างเฮาก็สิตักเอามองนี่แหละเนาะพี่น้อง น้ำก็ใสใสเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนช่วงฝนตกนะเฮา บ่ได้ตักเอานี่เนาะตักเอาทางเทิงพุ้นหั้นนะพี่น้อง แต่ว่า ตอนนี้ฝนบ่ค่อยตกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยตักเอาแถวนี้เนาะ ควัดไม้ได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ ควัดไม้ เด้บ่อนน้ำไหลลงกะไหลลงทางนี้พี่น้องเอ้ย แต่เก่าเสือโท ช่วงฝนตกหั้นนะพี่น้อง ช่วงฝนตกเสือน้ำไหลลวาดเลยแหละ หาอัน อันนี้สร้างฝนยาตกแล้วพากันควัดไม้อีพี่น้องเอ้ย แล้วก็เลยพากันกินนั่นนี่ แถวบ้านดงกึมก็มากินได้นี่เนาะพี่น้อง แถวนาโคกหั้นนะ แล้วก็แถว แถวหน้าแถวเฮาเนาะ แถวดงนาขามก็กินนี่ แถวหน้าเคอนี่นะว่าอะไรก็พากันมากินนี่หมดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิมาตักน้ำก่อนพี่น้องบัดนี้ คุเราก็ยังบ่ได้คล้องเลย สิมาคล้องคุก่อนเนาะ แต่ละปี แต่ละปีก็มีแต่พากันกินน้ำนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผู้เลิกอะหน้าแถวคือนี่นะกินนี่หมดเลยพี่น้อง เดะแล้วมันก็ระบายลงทางนั้นเนาะ น้ำสร้างเขาก็พากันควัดไม้ มาคล้องคุก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำก็ใสงามเลยนะพี่น้อง ตักเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็สิหาบมือแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำก็ใสใสเด้อพี่น้องนะ หาบมือกับพี่น้องเอ้ย ไม่ข้านกะลั่นแอบแอบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เคยจะหดเถงละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ เข้าแถวนี้กะล้มแต่แท้ได้พี่น้องเอ้ยนะ ล้มแต่แท้ได้ เกี่ยวหญ้าแต่แท้ได้เข้าล้มนี่ ไม้ข่านกะลั่นอยู่แอบๆพี่น้องเอ้ย โง่ก็ยืนเบิ่งเลย ผู้เจ้ามาแต่สิเลิศเด้มันละว่าเลย ฮอดเถงแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ผู้น้องเอ ขึ้นมาฮอดเถงแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ปรุงหามน้ำเรียบร้อยเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาเทาะเสือนี่ล่ะ เซาะเสือกระตุกไว้พี่น้องเอ้ย น้องเอเอ้ย สบายดีป้าลุงแน่น้องเอ สบายดีวะนี่น้องเอสบายดีไว้ สบายดีสะ เพิ่นก็อยู่น้ำเมะพี่น้องเอ้ย เสาค่ำกะไปตักน้ำเพิ่นก็อยู่น้ำเมะแล้วก็ จะได้ลงเกี่ยวข้าว เมะแล้วเอาเพิ่น เยอะแล้ว นี่ก็เตรียมโตลงไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง น้องเอ น้องเอก็โซบปุ๊บบ่น้องเอหึ ลองก็เซอร์เบิงนึงเอาพี่น้อง มันเนี้ยจับเกี่ยว เซอร์สองเบิง เอาแพตาโลล้มโหเรียบร้อยเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็สีลงไปพุ่นละพี่น้อง เพ้อหน้าลงไปหาเกี่ยวข้าวพี่น้องวันนี้ ไป แม่สิเลิกกรุ๊ปเด้บัดนี้ เบิ่งน้องเอ กรุ๊ป ซบกรุ๊ปกว่า มันเนี่ยปักปับปาโหลด เอาเกี่ยวก่อน ไปพี่น้องลงเกี่ยวข้าวบัดนี้เบิ่งน้องเอ แถวนี้ แถวนี้ยังมีทันซุกคักพี่น้อง น้องเอก็ลงมานำพี่น้องนะ น้องเอ ไปแม่ขึ้นอยู่นะแม่ไป
มื้อนี้เราก็สิมาเกี่ยวเฮอนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อันเกี่ยวสองเฮอแล้วก็ สิอั่นหมดตัวสุกหั้นนะพี่น้อง
แมงมันพี่น้องเอ้ยนะ แมงมัน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง นะ ย่างอีได้พี่น้องเอ้ยผู้คนละสองตัวนี่นี่นี่สองตัวพี่น้องเห็นไหมพี่น้อง พี่พี่พี่ นะ จึ๊บนี่ อืม อืม อือหือ อือหือ ได้พี่น้อง ได้แมงมันสามสี่ตัวพี่น้องเอ้ยล้มปะนะพี่น้องนะ เกี่ยวกันอุลูดอยู่พี่น้องเอ้ย เข้ากะนะ ล้มปะนั่น มันหนาวเนาะพี่น้อง มันก็เลยเกี่ยวกันฮะนะ นะ ทรงนี่ผัดหนาวเด้พี่น้องเอ้ย เข้ากับ เกี่ยวกันแล้ว เด็กพี่น้อง เกี่ยวเฮ้อนี่แหละบัดนี้ ก็แล่ลงมาแหละพี่น้องเอ้ยฮะนะ น้องเอ มาไว้มันแดดนะไปไปอยู่โฮมผูกไป อืมผู้ซอยเกี่ยวข้าวกับ
บงนั่นรีบ ยาอีก เออ ไปแล้วมันไปแล้วนะบัก
เห็นแล้วตึมๆเลย รอแต่ละออกหลายเนาะ
ลายอยู่แล้วมันข้าง
พูดเด้เหรอวะ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเฮอนี่ก็พอดีสิบสองโมงสี่นาทีพี่น้อง ขึ้นบัดนี้แม่สาวนิงเพิ่นก็มาเกี่ยวซอยแหละ พอดีแล้วเนาะเด็กไปขึ้นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ผู้แม่สาวโนนขึ้นก่อนแหละพูน แดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปขึ้นหากินข้าวบัดนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฮ็ดอันปิ้งปลาเนาะพี่น้องเสิร์ฟหม้อ ปลาถือหม้อพี่น้องเอ้ยนะหลายเด้อ ปลาน้อง อันนี้ปลาข้าวมันพี่น้องเยอะเลย เมฆกำลังปิดอยู่พี่น้องเอ้ย ถือดีเนาะเมฆ
มันยังไม่ได้ชื่อจุด
ตัวนี้นะพี่น้อง ตัวนี้ก็เยอะๆได้พี่น้องเอ้ย
ปลาหน้าปลาอันนี้
มองหากระซื้อปีนี้นะมาเมะนี่ เนาะ ข้าวมัน เนื้อก็มุ่ง เมะปล่อยลายด้วยปลาข้าวมัน
ไม่ได้แล้ว
ลูกของมาเมะ
ตัวมันไปนะ
นะพี่น้อง ตัวเยอะเลย นี่ ตัวนี้ก็ มันมันมัน มันปลาด้วยน้องพี่น้อง เชื่อด้วยน้องสมานด้วย นี่เด้ มันหมันเนาะ
คันป่านี่นี่
พี่น้องเอ้ยปลากะ น่ะ ปิ้งกินกับตับ <coughs> ปิ้งเอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาสิปิ้งกินกับตำมะฮุ่งหั่นนะ เอาแต่ปลาหัวเยื่อ ปลาข้าวมันไว้ละ เอาเอา
เอาเด้อเอเด้อ
แล้ว
อันนี้บอก
ที่เราจานเนาะ
เมื่อเก็บเอาเก็บเอาเมื่อเอามา
ขางสองปีก่อนพี่น้องเอ้ย
โน่ย มา
น่าจะ
อย่าเอาไปดีได้เอามาได้ไป
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
เอา
ปลาธรรมชาติเสพ
มีตำมะฮุ่ง
เออนะ
ปิ้งปลา
มาน้ำคนผิด
อ้าวถ้วยนี่ผิดเลยน้อยเออเด้พี่น้อง
เอ๊ะเอ๊ะ
มามาอืมจกเอาสิอืมปงปิ้งปลาตำมะฮุ่งเนาะเนาะเออ
แล้วก็จะปิ้งครบจำขึ้น
หมออ่ะ
นี่มาที่ปิ้งโคกนี่จะปิ้งปลาตำหุ้ง
กินบ่เอ๋
ทำมาได้โหมาได้อย่างโหบ่ก็ได้
นั่นแหละจังหวะได้โฮกอะยังไก่อีกโฮไก่อีก
ไปเป็ดแม่มันจะพลาดเนี่ย
กินน้องเอ๊ะน้องเอ๊ะสิกินตัวไหน
อืม
ปลาที่หยัง
ปลาบ่
มันสิเอาปลาเสื้อเฮอนี่อ่ะ
มึงเด้อป่านะ
เว้นหน้านี้แล้ว
กลางนะคือย้อนยาน
น้องเอ๊ะ
บุเพชรได้เองตำหุ่งแก้วก็ลาย
แซ่บอยู่นะฮะ
หมดเอ๊ะ
อืม
กอง
ไข่ขาวกินแต่ไข่ขาวไม่ไข่นั่นน่ะบ่กิน
อืม มักน้องมันมักโลกมีแหละมักน้อง
อืมก็กินข้าวก็ไม่กินเบิดมีห่อ
อืม
ใช่ไหม
นึงไปบักใหญ่
อืม โลกมีมันแล้วก็แล้ว
มาอีแม่